สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่าท่านที่เกิดในราศีกุมภ์ พันไม้มงคลที่ควรจะนำมาปลูกไว้เพื่อเสริมสิริมงคลให้กับดวงของท่านนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ก็คือท่านที่เกิดอยู่ระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 13 มีนาคมนะคะ ราศีกุมภ์จะเป็นราศีแห่งการรวมพลังและการประดิษฐ์คิดค้นใหม่นะคะ เรามาดูลักษณะราศีของชาวราศีกุมภ์หรือ Aquarius นะคะ ปกติจะเป็นคนที่เปิดเผยตรงไปตรงมาบางครั้งก็จะเป็นคนขวานผ่าซากนั่นเองนะคะ มีความคิดที่ริเริ่มเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดี รักสนุกฉลาดหนักแน่นชอบทำประโยชน์ ให้กับมิตรสหายหรือสังคมนะคะ ชอบ คบหาสมาคม ก็คือเป็นคนชอบเข้าสังคมนั่นเองนะคะ ชอบอิสระรำคาญถ้าเกิดว่ามีคนรอบข้างมาจู้จี้ขี้บ่นหรือบงการค่ะ สีที่ถูกโฉลกก็คือสีม่วงครามนะคะ ส่วนสีที่ห้ามใช้ก็คือสีขาวและก็สีเขียว อัญมณีนำโชคก็ได้แก่พลอยสีม่วงครามนะคะ ส่วนอัญมณีที่ห้ามใช้ก็คือพวกนิลมรกตหยก เขียวส่องเพชร มุกดา ไข่มุกค่ะ และสำหรับพันไม้มงคลที่สามารถเสริมดวงชะตาของคนราศีกุมภ์ก็คือ เข็มนั่นเองนะคะ ให้มุมของความมงคลแห่งนามก็คือความฉลาดหลักแหลมคมคายนะคะ คนโบราณก็จะนำมาใช้เป็นดอกไม้บูชาครูนะคะ เชื่อในการให้สติปัญญา และความเฉลียวฉลาดนั่นเองค่ะ ไม้มงคลต่อไปก็คือเฟื่องฟ้านั่นเองนะคะ ส่งเสริมเรื่องของการมีชีวิตที่สดใสร่าเริง ว่ากันว่าเฟื่องฟ้ามีถิ่นกำเนิดอยู่ในภูมิภาคเขตร้อนนะคะ บริเวณทางตอนใต้ของประเทศจีนและอเมริกาใต้ค่ะ พันธุ์พื้นเมืองดั้งเดิมมีอยู่ราวประมาณ 40 ชนิด ภายหลังก็กระจายไปตามถิ่นต่างๆทั่วโลกเลยนะคะ ผสมข้ามพันธุ์กันจนเป็นเฟื่องฟ้าสีต่างๆมากมายค่ะ เฟื่องฟ้าถูกนำเข้ามาปลูกในเมืองไทยครั้งแรกในปี 2453 นะคะ ก็เป็นคุณหมอไฮเอ็ด เป็นคนที่เอาพันธุ์ดอกสีอิฐเข้ามา หลังจากนั้นพระยาปฏิพัฒน์ภูวานก็ได้นำพันธุ์เฟื่องฟ้าสีชมพูและสีอื่นๆ มาจากประเทศสิงคโปร์เข้ามาอีกหลายชนิดนะคะ ในยุคดั้งเดิมเฟื่องฟ้าก็จะมีดอกไม่กี่สีนะคะ ออกดอกเฉพาะช่วงเทศกาลตรุษจีนก็คือมกรากุมภาเท่านั้น ต่อมาก็มีการผสมสีกันจนออกดอกได้ตลอดทุกฤดูกาล แล้วก็มีสีเกือบทุกสีนะคะ และบอนไซก็คือไม้มงคลสำหรับท่านที่เกิดในราศีกุมภ์นะคะ มีความอดทนแข็งแกร่งสามารถทนอยู่ได้ทุกสถานที่และทุกสถานการณ์ สามารถเป็นพันไม้มงคลของท่านที่เกิดในราศีกุมภ์ค่ะ ก็ครบนะคะสำหรับท่านที่อยู่ในราศีกุมภ์นะคะ ไม้มงคลทั้งหมดนี้ หานำมาปลูกนะคะ เสริมดวงชะตาให้มีความเป็นสิริมงคลกับท่านนะคะ ขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะคะ พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย